เกิดขึ้นมาในช่วงหลังๆที่ผ่านมาแต่ว่านี่คือความสามารถจริงๆนะครับ ลำดับแรกเลยนะฮะพี่น้องสีชมพูคึกคักไปแล้วด้วยบทเพลงตามเดิมนี่แหละ
ใช่ไหมคะ
นะครับผม
ค่ะค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะอันดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญศาสตราจารย์กิตติคุณดรคุณหญิงสุชาดากิ
อืม ขอสักครู่สั้นๆสองคำถาม อืม ขอสักครู่สั้นๆสองคำถาม
วันเกิดพี่ต้น <chuckles> ก็ มีเหมือนเซอร์ไพรส์ให้นิดหน่อยค่ะก็เซอร์ไพรส์เล็กๆแค่แบบว่าตอนแรกบอกว่าจะไปทานข้าวกันเองอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายเราก็เหมือนชวนเพื่อนๆเขามาร่วมด้วยมาจอยด้วยแล้วก็วันนั้นเขาเหมือนแบบป่วยๆนิดหน่อยด้วยก็เลยแบบได้กำลังใจดีจากทุกๆคน
เตรียมแผนนานไหมคะแต้ว
ของขวัญให้อะไรไหมคะ ให้ค่ะแต่ว่าก็ ไม่ได้เป็นอะไรใหญ่โตมาก
เตรียมแผนนานไหมคะการเซอร์ไพรส์ครั้งนี้
ไม่นานค่ะไม่นานค่ะ
เขาจับได้ไหมคะแต่
แต่ก็ทำสำเร็จ
เขาจับไม่ได้ค่ะเพราะว่าตอนแรกเขามันหลายๆอย่างแบบเขาป่วยด้วยเราก็แบบทำเป็นแบบเออกลับบ้านกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ อือฮึ
ของขวัญที่ให้ถูกใจเขาไหมคะ
ของขวัญชิ้นพิเศษดีไหม
ของขวัญก็ ยังไม่ได้ซื้อค่ะแต่ว่าเดี๋ยวให้
อ๋อแล้ว
ก็คือมีเตรียมไว้แล้วมีคิดไว้แล้ว
<laughs> ใช่ใช่ค่ะ
ให้เขาเลือกเองหรือว่าเราแอบเลือกให้เขาคะ
เออ
ก็เราก็ดูจากว่าเขาอยากได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ใช่อะไร ค่ะใช่ค่ะ
อ่ะแต้วถามถึงงานในวงการของพี่ต้นนิดนึงก่อนหน้านี้ดูเหมือนเขาจะรับเยอะแต่ช่วงนี้ดูเบรกๆไปเป็นเพราะอะไร
ค่ะ ก็จริงๆเขาก็มีงานที่เป็นงานประจำหน้าที่หลักของเขาอยู่แล้วงานตรงนี้มันเหมือนกับเป็นงานที่เขาแบบแบ่งเวลาเรียกว่าแบ่งเวลามาทำดีกว่าค่ะ
อย่างแต้วเองช่วยดูให้หรืออะไรยังไงไหม
ไม่ค่ะเขาก็ดูจัดการของเขาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ช่วงนี้เขาตั้งใจจะเบรกเองหรือว่ายังไงคะแต้ว
อย่างงาน
มันเหมือนกับ เขาจริงๆเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะเข้ามาตรงนี้อะไรอยู่แล้วมันเหมือนมันเป็นโอกาสที่เขาได้เขาก็ทำในส่วนที่เขาทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ส่วนที่มัน ไม่ได้เรียกว่าเบรกหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็เป็นเหมือนกับ งานเก่างานหลักของเขาก็ดึงเวลาเขาไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆแต่ละงานที่เขาจะรับหรือเนี้ยเขาได้มีปรึกษาแต้วหรืออะไรยังไงไหม
ก็มีถามกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม คุยกัน
จริงๆแล้วเขาชอบไหมงานในวงการบันเทิงที่ได้มาสัมผัสมา
เขาก็สนุกนะคะเขาก็แบบเขาก็ยังสนุกอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็ยังเหมือนแบบมีความตื่นเต้นนิดหนึ่งเวลาที่บางทีแบบเขาเจอแบบนักข่าวหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าด้วยความที่เขาอาจจะแบบ หายไปนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยังไม่ชินเหรอคะ
ใช่ๆคงจะอย่างงั้น
กลับไปฝึกปือฝีมือหรือว่าไงคะแอบไปซุ่มฝีมือก่อนหรือเปล่า
ไม่หรอกค่ะคือแต้วว่าเขาเน้นไปทางงานประจำของเขามากกว่าแล้วก็ตรงนี้เป็นเหมือนอะไรที่เขามาทำแบบสนุกๆมากกว่าแต้วว่าก็เลยเขาเลยไม่ได้โฟกัสที่ว่ามันต้องแบบนู่นนี่นั่นบางทีมันดึงเวลาเขาไปด้วยซ้ำในการที่เขาจะทำงานหลักของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างนี้งานแสดงยาวๆก็จะไม่ได้เห็นเลยป่ะคะแต้วอย่างละค ต้นเอง
โอ้คงไม่แล้วมั้งมีแบบว่า น้องๆเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเป็น choice ที่ดีในการเลือก
ค่ะอ่ะนาคีกำลังจะ
อย่างละครแล้วนา
on air เป็น
ค่ะ
คีกำลัง on air เป็นไงฮะ
ไงบ้างคะ
ก็ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นเป็นธรรมดาสำหรับการที่ละครจะ
อืม
on air เพราะว่างานใหม่เราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงผลตอบรับจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆเรื่องนี้มันเหมือนออกทางอีสานอีก
ใช่ก็คือเป็น
หน่อยไหมคะ
เรื่องเกี่ยวกับอีสานเลยค่ะเป็นความเชื่อของคนอีสานเกี่ยวกับ เรื่องของพญานาคแล้วก็เรื่องนี้ก็จะเป็นการเล่าเรื่องของความรักระหว่างคนกับพญานาคด้วย
แต้วเองยังต้องพูดอีสานไหมคะ
ใช่ก็ไม่ใช่แต้วก็มีนักแสดงคนอื่นอีกหลายคนที่ต้องพูดก็คือ ด้วยความที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับทางด้านนี้เราก็อยากจะสื่อความเป็นแบบวัฒนธรรมทางด้านนี้ให้เต็มที่อะไร
แต่เราถือว่าคือคล่องขึ้นไหมจากเรื่องก่อนตอนนั้น
ก็คล่องขึ้นนะคะมันก็เป็นอะไรที่แบบอีกภาคเขาเรียกว่าอะไรอีกจังหวัดหนึ่งมันก็จะมีอะไรที่เปลี่ยนไปนิดหน่อยอะค่ะแต่มันก็ยังมีต้นทุนจากเดิมอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> มีไปเรียนเพิ่มป่ะคะแต้วการพูดอีสาน
ในกอง มีครูมาอยู่แล้วค่ะเราก็จะแบบอาศัยตรงนั้นด้วย
เรื่องนี้มันแนวออกแนวลึกลับเราต้องปรับอะไรบ้างไหม
ก็ไม่ต้องนะคะ มันยิ่งลึกลับก็ดีอะมันยิ่งทำให้เราแบบอินเข้าไปในฉากในมนต์ของละครได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่เห็นพี่แต้วหายไปก็คือไปถ่ายนาคีให้จบ
ใช่ค่ะก็เราหายกันไปนานเพราะว่าก็ไป เข้าป่าเข้าถ้ำกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ประกอบกับเคนเรื่องนี้เป็นไงฮะ ประกอบกับเคนเรื่องนี้เป็นไงบ้างฮะ
ดีค่ะเคนเขาก็ตื่นเต้นไม่แพ้แต้วในการที่แบบละครจะออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คนเขาบอกว่าเอาเรื่องนี้มา on เพื่อจะดึงเรตติ้งของช่อง
จริงๆทุกเรื่องแต้วว่าทุกคนก็คาดหวังให้ดึงเรตติ้งหมดอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็ตั้งใจทำละครกัน5 6 7 8 9เดือนเป็นปีก็มีเพื่อให้แบบเพื่อให้คนดูชอบอยู่แล้วในเรื่องเรตติ้งมันก็เป็นอะไรที่ตามมาเป็นผลพิสูจน์ที่คนเอามาวัดเพื่อธุรกิจต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ